ทีมซาริเย่ต้นสังกัดของเพียวโพสต์อวยพรวันเกิดลูกทีมครบ 27 ปี สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสโมสรซาริเย่เบเลดิเยสปอร์นะครับทีมต้นสังกัดของน้องเพียวในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้นะครับก็ได้โพสต์อวยพรวันเกิดให้น้องเพียวทาง IG หลักของสโมสรนะครับก็เป็นรูปภาพของน้องเพียวพร้อมข้อความว่า Happy Birthday อัชราพรคงยศนะครับเดี๋ยวเราไปดูประวัติของน้องเพียวคร่าวๆกันนะครับประวัติของน้องเพียวอัชราพรคงยศนะครับอายุ 27 ปีเต็มนะครับเกิดวันที่ 18 มิถุนายน 2538 ภูมิลำเนานะครับอยู่เป็นสาวใต้นะครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ในตอนมัธยมนั้นเพียวอัชราพรได้ขึ้นมากรุงเทพมาเรียนที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีและเธอก็เล่นวอลเลย์บอลอย่างจริงจังเริ่มได้รับความสนใจตั้งแต่การแข่งขันวอลเลย์บอลในฐานะนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนบดินทร์เดชาก่อนที่เธอจะมาลงเล่นให้กับทีมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตหรือ RBAC นะครับและจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่นี่นะครับ ชื่อเสียงของน้องเพียวอัชราพรเริ่มได้รับความสนใจตั้งแต่การแข่งขันวอลเลย์บอลในฐานะนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนบดินทร์เดชา และนักกีฬาวอลเลย์บอลสุพรีม นครศรีด้วยรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปีดบอลน้ำหนักและจังหวะส่วนสูงถึง 180 เซนติเมตรนะครับแต่ว่าบางการแข่งขันนะครับก็ให้ความสูงน้องเพียว 178 เซนติเมตรนะครับ และตามข้อมูลระบุว่าเธอกระโดดขึ้นตบได้สูงถึง 308 เซนติเมตรและกระโดดบล็อกได้สูงถึง 295 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ ประสบการณ์การเล่นในระดับอาชีพนั้นเธอเริ่มต้นจากสุพรีมนครศรีในปี 2009 นะครับภายในสโมสรเปลี่ยนชื่อเป็นสุพรีมชลบุรีนะครับ ในปี 2013 เธอเคยไปเล่นที่อินโดนีเซียกับสโมสรแบงก์ DKI ด้วยสัญญายืมตัวและในปี 2018 และ 19 นะครับเธอก็ไปเล่นที่อินโดนีเซียอีกครั้งกับสโมสรจาการ์ตา BNI 46 นะครับ ในฤดูกาล 2021-22 นะครับเพียวอัชราพรคงยศได้ย้ายไปเล่นในลีกยุโรปเป็นครั้งแรกในตุรกีและถือเป็นการสานฝันของเธอที่จะได้เล่นในยุโรปก่อนที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมและมีรายงานว่าซาริเย่เบเลดิเยสปอร์ทีมวอลเลย์บอลในลีกตุรกีนะครับได้ทำการต่อสัญญากับเพียวอัชราพรคงยศตัวตบหัวเสาทรงพลังของทีมชาติไทยนะครับออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับก็ถือว่านะครับเราก็ร่วมกันอวยพรวันเกิดให้น้องเพียวอัชราพรคงยศนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีหน้าที่ของทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 นะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 19 ก็จะพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เอาใจช่วยพวกเธอกันด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ